อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกัน ที่จะเข้ามานั่งลงและสงบจิตสงบใจ ได้ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเรา ในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราทุกคนจะฟัง ก็ขอให้พวกเรานั้นได้สารภาพบาปต่อพระเจ้าที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์นะคะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว ขอพระองค์ได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจให้ลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ ให้เรามาฟังในวันนี้ วันที่1พฤษภาคม พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ย เจ้าอยู่บนหนทางที่เราได้เลือกไว้ให้แก่เจ้าแล้ว ไม่มีสิ่งใดเลย ในชีวิตของเจ้าที่จะเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ ชีวิตประจำวันของเจ้าดำเนินไปตามแผนการ และในเวลาที่เรา ไว้ได้ วางไว้ หลายคนมักจะปล่อยวันเวลาที่ลื่นหลุด มือไป ทำให้พวกเขาใช้ชีวิตเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น เขาหลบเลี่ยงการใช้ชีวิตกับปัจจุบันด้วยการกังวลถึงอนาคตและเฝ้าโหยหาถึงที่ที่ดีกว่าในเวลาที่ดีกว่า เขาลืมไปว่าตัวเองเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ภายใต้ความจำกัดของเวลาและสถานที่และได้หลงลืมพระเจ้าผู้สร้างของเขาผู้ที่กำลังนำย่างเท้าของเขา ในทุกๆวัน แต่สำหรับผู้ที่มีจิตใจติดสนิทอยู่กับเราทุกนาทีของเขาจะมีชีวิตชีวาด้วยสง่าราศีของเรา ยิ่งเจ้าสนิทสนมกับเรามากขึ้นเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ เจ้าก็จะไม่มีเวลาให้กับความกัดกลุ้มกังวลใจใดๆเลย ดังนั้นเจ้าจง ขออภัยค่ะเจ้าจึงมีอิสระที่จะก้าวเดินไปในทางแห่งสันติสุขภายใต้การทรง นำของพระวิญญาณของเรา อาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำลูกา บทที่12ข้อ25 26มีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวายอาจต่อความสูงให้ยาวออกไปอีกศอกหนึ่งได้หรือเหตุฉะนั้นถ้าสิ่งเล็กน้อยที่สุดยังทำไม่ได้ท่านยังจะกระวนกระวายถึงสิ่งอื่นอีกทำไมเล่า ลูกาบทที่1ข้อ79เพื่อจะส่องสว่างแก่คนทั้งหลายผู้อยู่ในที่มืดและในเงาแห่งความตายเพื่อจะนำเท้าของเราไปในทางสันติสุข อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคนพระองค์ทรง สถิตอยู่กับเราตลอดเวลาพระองค์ทรงตรัสว่านาทีของเขา ที่มีชีวิตชีวาด้วยสง่าราศีของเรายิ่งเจ้าสนิทสนมกับเรามากขึ้นเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอเจ้าก็จะไม่มีเวลาไป กับความกับ กลัดกลุ้ม กังวลใจใดๆ ดังนั้นก็ให้พวกเรานั้นได้มีสติที่จะเชื่อมั่นและก้าวเดินไปกับพระองค์ ในทางสันติสุข อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาลูกทุกคนจะเดิน ในทางของพระเยซู เราจะเดินตามทางของพระเยซูเมื่อยามมีปัญหาพระองค์จะทรงบรรเทาปัญหาให้กับเราเป็นกำลังใจให้เราได้พบความสุขอยู่เสมอ ขอให้เรานั้น ทุกคนนั้นที่เราจะเชื่อมั่นและเดินด้วยกันไปกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราจะไม่หวั่นไหวถึงแม้จะมีพายุแรงหรือมีปัญหา อะไรใหญ่ๆพระองค์ก็ทรงปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกคนพวกเราทุกคนจะไม่กลัวที่เดินตามทางขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์พี่น้องคะสำหรับเวลานี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะเข้ามาร่วมแรงร่วมใจกันอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกที่เกิดภัยพิบัติขึ้นอย่างร้ายแรงอยู่ในขณะนี้ขอให้หมดสิ้นไปที่มันจะไม่เกิดขึ้นอีกพระองค์ได้ทรงตักเตือนเราอยู่เสมอว่า เวลานั้นใกล้จะถึงเวลาที่พระองค์ จะเสด็จมาแล้วเหลือเวลาน้อยขอให้พวกเราทุกคนนั้นได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาหลบเงา ในความทุกข์ความ ลำบากอยู่ใต้ปีกของพระองค์และที่จะฟังพระองค์ตรัสสั่งสอนเราอยู่เสมอ ทุกคนจะได้รอดพระองค์นั้นได้ทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคน ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงปกป้องประเทศ อิสราเอลที่ตอนนี้ก็มีไฟป่าลุกลามเข้ามาอีกขอให้พระองค์ได้ทรงโปรดเมตตา ช่วยเหลือประเทศอิสราเอลด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าที่เขาจะหลุดพ้นจากภัยจากสงครามและกำลังจะ มีที่อยู่ที่หลับนอนก็ไฟป่าก็ได้ลุกขึ้นมาอีกขอพระองค์ได้โปรดเมตตาประเทศอิสราเอลด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากประเทศไทยไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์และประเทศสหรัฐอเมริกาที่ประเทศไทยและประเทศสหรัฐอเมริกาที่ลูกได้อาศัยอยู่นี้และเป็นประเทศ ที่เป็นที่เกิดของลูกลูกขอฝากไว้กับพระองค์ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์สิ่งร้ายๆก็ขออย่าได้เกิดขึ้น เศรษฐกิจก็ขอให้กลับคืนสู่สภาพเดิมด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ได้โปรดเมตตาสงสารมนุษย์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนลูกทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวาย ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ